กิจกรรมในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ มีดังต่อไปนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวรวัฒน์วุฒิวัยครับ อยู่ป สองทับหนึ่งครับ จะมาบริหารร่างกายครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
มองกล้อง มองกล้อง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ขอบคุณครับ
การนำเสนอ สิบสาม แฟ้ม มีดังต่อไปนี้ แฟ้มที่หนึ่ง ประวัติของนักศึกษา สอง แฟ้มบันทึกปฏิบัติงานหน้าที่ของงานวิจัยในชั้นเรียน สี่ โครงงาน ห้า แบบบันทึกโรงเรียนที่เข้าประชุม หก รายละเอียดของแฟ้มสะสมผลงาน เจ็ด บันทึกผลการนิเทศของอาจารย์ แปด การลงเวลา เก้า ผลของการนิเทศและรายชื่ออาจารย์นิเทศ สิบ ปฏิทินการปฏิบัติงาน สิบเอ็ด สื่อนวัตกรรมที่สร้างขึ้น สิบสอง แบบทดสอบ สิบสาม แบบประเมินสมรรถนะวิชาชีพครู ก็จบการนำเสนอ